สวัสดีครับนะ ช่วงนี้พบกับ ผมแบงค์เคยอีสาน ก็ยังว่า Fishing Thailand นะครับ ก็วันนี้มีเหยื่อมา ให้ชมกันนะครับ เป็นเหยื่อกบยางนะครับ เป็นกบยางของค่ายค่ายหนึ่ง แล้วกันนะครับผม ก็ <coughs> มีน้าๆนะครับ แนะนำมาว่าเหยื่อค่ายนี้ ใช้แล้วกินดีนะครับ กินดีผมก็เลยได้ทำการซื้อมาทดลองนะครับว่า จะดีไหม แต่วันนี้ก็มารีวิวให้น้าๆได้ดู สไตล์แล้วก็ body ก่อนนะครับ ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อของ ค่ายค่ายหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ก็เขาไม่ได้สนับสนุนผมนะแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า ด้วยความชอบของผมในการชอบที่ ชอบการตกปลานะครับ ก็เอามา รีวิวและมานำเสนอให้น้าๆ ได้ชมกัน แล้วก็ไปเลือกซื้อเลือกหา เอามาใช้กันนะครับผม นี่ก็เป็นกบยางนะครับ รู้สึกจะเป็น4เซนนะครับ ตัวนี้นะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามค่ายนี้เลยก็ไปหาดูกันเอานะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองแกะดูกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ข้างใน แพคเกจจิ้งเขาก็มา ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ มีบอก Facebook นะครับ แล้วก็มี YouTube นะครับ กบยางตัวนี้ชื่อกบยางแล้วแต่นะครับผมตัวนี้เขาเขียนว่าฮอตขายดีนะครับ โอเค ก็ตัวนี้เป็นกบยางที่ซึ่งอยู่ในเกาหลีนะครับ อยู่ในเกาหลีแล้วก็ ที่ผมเอามารีวิวก็เผื่อจะเป็นทางเลือกที่นานะกำลังหาเหยื่อกบยาง หรือว่ากบยางไทยในเกาหลีนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีนะครับผมซึ่ง จริงๆแล้วก็มีมานานแล้วนะครับ มีมานานแล้วก็มีออกมาหลายรุ่น รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นปีของ 2020 นะครับ เป็นรุ่นปีของ 2020 ก็ แพ็กเกจจิ้งก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ลองเลือกซื้อเลือกหาดูครับ เดี๋ยวมาลองดูข้างใน นี่ก็แกะเลยนะครับ เขามาก็ ดี สีที่จะมีให้เลือกก็ตอนนี้ผมได้มาก็เป็น <coughs> ได้มาสีชมพู สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็ จะมีสีเหลืองอีกสีหนึ่งก็นานาได้แบ่งจากผมไปแล้วนะครับ โอเค เราลองดูกัน นะฮะ นี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ดึงมาเลย นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของเหยื่อนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเหยื่อยางก็ ค่อนข้างที่จะตัวยางค่อนข้างที่จะนิ่มเลยนะครับ นิ่มแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ ตัวนี้เห็นในรีวิวนะครับ ก็ ปลาช่อนเกาหลีนะครับ กับปลาแบส พวกปลาแบสเนี่ยกินดีมากเลยครับ ตัวนี้นะ ตัวเบ็ดของเขาก็ งานของเขาก็ค่อนข้างดีนะครับ มีใบหลิวมาให้ด้วย นะฮะมีใบหลิวกับลูกหมุนลูกหมุนนี่ก็น่าจะเอาไว้เพิ่มใบหลิวหรือเปล่า ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะฮะ มีมาให้ด้วย ก็ ลักษณะของกบนะครับ ผมว่าก็ดูดีนะ <coughs> ดูดีเลยครับก็ เวลาเฟี้ยงไปก็ถ้าเป็นหมายรกๆหน่อยก็ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมาย เพราะว่าตัวเบ็ดนะฮะถ้าจะดูฝั่งนี้นะครับ ตัวเหยื่อตัวยางกับเบ็ดเนี่ย ค่อนข้างที่จะหลบ นะฮะยางเนี่ยค่อนข้างที่จะหลบเบ็ดได้ดีเลยนะฮะ หลบเบ็ดได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าดูจากลักษณะนี้นะฮะ เวลาคว่ำไปประมาณนี้ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ กับการ เกี่ยวสวะหรือเกี่ยวพวกอันนี้นะครับ พวกขยะพวกอะไรพวกนี้นะครับ ข้างๆก็จะทำเป็นจุดลายนะครับ เป็นลายกบ บนหลังก็จะเป็น ตาโลโก้เขานะครับ คือเลข3นะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักเหยื่อ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเหยื่อ แต่ก็ คิดว่าตีดีตีไกลน่าจะตีไกลนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าน่าจะมี เดี๋ยวถ้าผมได้ไปมีโอกาสได้ไปตกปลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูนะครับ ว่า ตีไกลแค่ไหนนะครับสำหรับกบตัวนี้นะฮะ กบยางน่าจะเป็นกบยาง4เซนนะครับ ตัวนี้นะฮะลายก็สวยเลยมีคิ้วมาให้ด้วยนะฮะ ลูกกระตาก็ ค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ งานเขาก็ ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับดี ดีเลิศหรูนะครับ ก็เหมาะสมกับราคานะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ไปหากันเอาเองนะครับ ว่าราคาตัวเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ กบยางรุ่นนี้นะครับ จริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่งผมอยากได้มาแต่พอดี พ่อค้าเขาบอกว่าหมดนะครับ ของหมด จริงๆค่ายนี้ มีกบยางหลายรูปแบบนะครับก็มี น่าจะมีกระดีด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ผมว่าจะเอากระดีมาด้วยมารีวิวให้นานาได้ดูกันนะครับ ว่า เป็นแบบไหนแต่พอดีหมดนะครับ ของหมด ก็เลยได้มาแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สั้นๆก็ เอามาให้นานาได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่า กบยางในเกาหลีตอนนี้ก็มีแล้วนะครับมีจริงๆมีหลายค่ายนะครับ แต่ผมก็ พยายามหามาใช้ส่วนตัวถ้าเป็นคนชอบตกปลานะครับ ก็พยายามจะหามาใช้แล้วก็มารีวิวให้นานาได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับช่วง รีวิวเหยื่อนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเหยื่อตัวไหนใช้ดี แล้วก็ที่ผมใช้เป็นอยู่ประจำเดี๋ยวผมก็จะมาลงให้นานาได้ชมกันนะครับ ว่า เหยื่อตัวไหนที่ว่าใช้ดีหรือว่า ใช้ดีแล้วก็ในราคาที่ประหยัดนะครับ ในราคาที่ไม่แพงและหาได้ในเกาหลีนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้นานาได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ